ว่ายน้ำมาลูกเออว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ
จะเอาไปเล่นที่บ้านหรือว่าเล่นที่นี่
เอาไปเล่นที่บ้าน
แล้ววันนี้อ่ะ เล่นที่นอนก็เล่นเล่นในนั้น
โอ้ยไถไถไถโอ้โอ้มันสนุกโอ้ยมันกลิ้งกลิ้ง
ที่บ้านเราถูก
โอ้ยกลิ้งกลิ้งกลิ้งมันสนุกจังเลย โอ้
มาม่าหาที่ใส่ให้
เออเออเออโอ้ตุ๊กตาล้มลุก
โอ้ย
โอ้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 ยโอ้
นั่นหัวมันไม่เจ็บเล่นในนั้น
โอ้หัวไถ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 รถไถลูกบื้อโอ้ย
ไม่ใช่รถไถอ่ะ มันมีรถถือ
เออ รถถือเออ น้อง Marlynn น้อง Marlynn อืม อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยตีลังกาโอ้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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เบื่อแล้วสิ
เบื่อเลย
โอ้โอ้ไถไถไถ
เบื่อโรงแล้วนี่น้องเออ
เออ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 โอ้ย โอ้ยโอ้
ดูไปที่ป้านู่น
ย โอ้ยโอ้ยเหนื่อยเหนื่อย สนุกจังเลย